สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์สารสกัดจากใบแปะก๊วยไบโอกิงโก ยี่สิบเจ็ดทับเจ็ด ครับ สำหรับแปะก๊วยนั้นถือเป็นพืชพื้นเมืองเก่าแก่ครับที่มีมาแต่โบราณครับโดยเฉพาะในประเทศแถบจีนเกาหลีและญี่ปุ่นครับมีลำต้นขนาดใหญ่มีลักษณะใบเป็นรูปพัดแปะก๊วยครับมีการนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของแพทย์แผนจีนโดยเชื่อว่ามีสรรพคุณที่เกี่ยวข้องกับความจำความคิดรวมถึงการไหลเวียนเลือด ใบแปะก๊วยครับประกอบไปด้วยสารออกฤทธิ์หลักที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่สองชนิดคือฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์ครับซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตช่วยส่งเสริมสุขภาพความจำและสมาธิแต่ในใบแปะก๊วยนั้นก็อาจมีสารพิษหรือท็อกซินครับที่เกิดตามธรรมชาติอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นครับเราจึงต้องเลือกใบแปะก๊วยสกัดที่สกัดมาแต่สารที่มีประโยชน์นั่นคือฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์แต่สกัดสารพิษหรือท็อกซินในใบแปะก๊วยออกไปแล้วนะครับ ซึ่งหากท่านครับต้องการดูแลสุขภาพความจำและสมาธิด้วยสารสกัดจากใบแปะก๊วยครับไบโอกิงโก ยี่สิบเจ็ดทับเจ็ด พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับท่านอย่างแน่นอนครับด้วยคุณประโยชน์ของใบแปะก๊วยนั่นคือการบำรุงสมองและประสาทส่วนปลายด้วยสารสำคัญสูงถึง ยี่สิบเจ็ดทับเจ็ด นั่นคือมีกิงโกฟลาโวน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเทอร์ปีนแลคโตน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและยังเป็นสารสำคัญในรูปแบบดูดซึมเร็วและออกฤทธิ์นานอีกด้วยครับและที่มีสารสำคัญสูงถึง ยี่สิบเจ็ด และ เจ็ด นั้นเป็นเพราะว่าเรามีกระบวนการสกัดถึง ยี่สิบสาม ขั้นตอนและใน ยี่สิบสาม ขั้นตอนนี้ไม่เพียงแต่สกัดสารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพความจำออกมาเท่านั้นแต่ยังได้ทำการสกัดสารที่เป็นพิษที่อยู่ในใบแปะก๊วยออกไปอีกด้วยครับและที่สำคัญกระบวนการสกัด ยี่สิบสาม ขั้นตอนนี้บริษัทฟาร์มาเน็กได้ทำการจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าไม่มีใครสามารถลอกเลียนได้นั่นเอง เหตุผลสำคัญครับที่ทำให้เราสามารถคิดค้นวิธีการสกัดถึง ยี่สิบสาม ขั้นตอนของใบแปะก๊วยได้เพราะเรามีท่านนี้ครับดอกเตอร์โคจิ นากานิชิเป็นผู้ค้นพบสารสำคัญในใบแปะก๊วยครับและเป็นผู้คิดค้นวิธีการสกัด ยี่สิบสาม ขั้นตอนและท่านเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาของฟาร์มาเน็กครับ หากทุกท่านต้องการดูแลสุขภาพความจำด้วยสารสกัดจากใบแปะก๊วยครับไบโอกิงโก ยี่สิบเจ็ดทับเจ็ด พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนครับ